เปิดแล้วบ่
เอ้ยอ่ะ มันบ่เจ๊ง
สวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะดุ
สบายดีอ่ะ เออ
สบายด
สบายดีี
สบายดีพ่อแม่พี่
สวัสดี
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
น้องสวัสดี
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้ออาแม่มปาน
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เออ
เอฟ ซี ว่าสิลูกพ่อเออบ่แม่นติสวัสดีค่ะ
สวัสดี
แม่ป่าพ่อลุงว่าสิลูกเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ป้า พ่อลุงสุขูสู่คนว่าสิเด้อลูกเด้อ
สวัสดีค่ะป้าดู
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่ป้าดู
มื้อนี้เฮาสิไปเอาเป็ดเนาะพี่น้องออกเดินทางมื้อนี้
เดินทางบ่ได้ออกจากบ้านจักเทื่อเนาะโดนๆเนาะพี่น้องสิออกจากบ้าน
เดี๋ยวโดนออกจากบ้านเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีแต่เฮ็ดคลิปแต่กินข้าวกินน้ำเนาะ บ่ได้ไปไสมาไส เฮ็ดแต่เบียกอยู่เพื่อน มื้อนี้ทีมสายป่านไว้นี่แหละมื้อนี้เฮาสิไปเอาเป็ดกับไก่เนาะพี่น้องกับเบากีครอบครัวอินดี ไปกับปีใหม่สองคนปีใหม่สิขับรถให้
แม่ เกิดสิพาเดี๋ยววันซิงซาเล้ง
ปีใหม่เก่งนะพี่น้องขับซาเล้งได้เสย
ซาซิงเนาะ อ่า
ขับซาเล้งยากได้พี่น้องนักเติบเนาะมันหนักเนาะ
อ่า ตอนทักมีทันยากแต่ว่าพอขับไปเข้าไปกะเออเริ่มสิ้นกะบ่ปานใดเออ
บ่ คอยนะรู้สึกว่ามันหนักเนาะ เข้ามันก็สิแข็งในขณะครึ่ง
อ่าเขาแข็งจักหน่อย
มื้อนี้ก็ไปตอนแดดๆเนาะพี่น้อง ศพมือ
บ่าย บ่ายสาม
เสื้อแขนยาว
นี่ว่าสิสิว่าแดดมันค่ำแล้วข้าวเดียวมันก็มืดไปลูกไปเออไปไปไป
โอ้ เพื่อสิฮอด
เออป้าป้า
ไปเพื่อสิฮอด
เอาสิไปกับปีใหม่สองคนเนาะพี่น้อง
อ้าวสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายแม่เด้
พ่อแม่ป้าลูกเอ
บ๊ายบา
เอ
ยอ้า
อ
อ
วเห็นยังกับเป็น
บ๊าย
เออ
เว้ย
บาย
บ๊ายบายพ่อแม่ป้าลูกแน่พ่อแม่ป้าลูกเออเอิ้นพ่อแม่ป้าลุง
เอิ้นพ่อแม่ป้าลูกเด้อลูกเด้อ
พ่อแม่เอาอาป้าลุงเบิดสุขุสุขคนเด้อเออ
ป่ะป่ะป่ะ ปีใหม่ครับเพื่อ นี่เฮาทั้งทางเฮาเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้อง ก็ใครแน่ขึ้นเนาะมันก็กว้างก็อันนี้ขึ้นสบาย
มาไหม
เออ ไปเบิ่งในคลิปน้องเนาะพี่น้อง อันนั้นบ่าวลาวคนอินดี้ตอนนี้ครัวกำลังสิแล้วจักหน่อยดอก ทิศหน้า น่าสิแล้วมั้ง มันบ่ทันได้ต่อกันจ้ะ อืมสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำเซ อันนี้เฮาเพื่อเฮามาเองเนาะพี่น้อง เพื่อปีใหม่ งมหอย
เดี๋ยวตอนพายเพื่อ
งมหอยอิหยังหะหอยกี่บ่
โอ้ยกี่
ได้อยู่บ่
ไล่ได้โพดล็อกหอยอันนี้ มันก็ทันในเมืองงุบจักเถื่อนเนาะเหรอเนาะ
เออ อืมงมหอยพี่น้อง
หากลับมา หากะงม โอ้ยผุดเฮ้ยสิแม่
หากระงมบ่นี่
จะแม่นได้เฮ้ยปักปตีน กูดูกระเด
ได้บ่
อยู่อาหารมันหักขีบมาได้
เออแล้วค่ะกลับมาอุ้ยห้อยจุดกับมีกับว่า
เออ
โอ้ยคุณเฮ้ยยาว่าตีนสิว่าห้าปากเป็นเนื้อมันตัวปวด
มาโหลดเดี๋ยวข่อยขึ้นเอง
ยาหวานหมดเอาซะละเอ้ย
แม่
แน่เบิ่งคุณ
แม่กับลูก เอางมหอย
โอ้ย
ก้าวเดียวก็ได้ดอกเนาะ
เด้
ม่วนม่วนได้ของพี่น้องแต่กี้งมหอยกี่นี่ หมดจมแป๊ดจมแปดอยู่แล้วน้ำหนาม
เหยียบค่อยไหล กอดก้อนผมหันจะหมดก็ดี ปวดกูดูเกเรอยู่โอ้ยไรโพด
ปีเฮาต้องแว่เอาแบ่ซื้ออันนั้นนะคะ
แวะซื้ออาหารบ่
เฮ้อแนวใส่เป็ดหั้นนะเฮาสิใส่จะได้มา
โอ้ ซื้อใช้ได้เนาะซื้อใช้ได้มี
แนวใส่เป็ดเฮาสิใส่จังไดเป็ดไก่ ไก่เฮาบ่อยากแล้วคันตัวใหญ่เฮามัดขามัดขาอืมแต่
เนาะ มีไก่น้ำบ่กัน
เออมาสิเอาไก่มาเลี้ยงนำหั้นนะ
โอ้ไก่มาเนาะ
เอาเป็ดมานำ
ขึ้นที่ทางมาพี่ทางนี้
เอาขี่ซาเล้งเนาะพี่น้อง
ตาเด็กที่จอดไว้
โอ้ทางนี้ มาสี่คน เป็นซาเล้งของปีใหม่เนาะพี่น้อง ซาเล้งข่อยบ่ได้เอามาเพราะว่า พอเล่าขาม จังว่ามีซาเล้งปีใหม่เดี๋ยวจังว่าส่วนปีใหม่ไปเอา คันบ่มีซาเล้งมันก็ยากเลยพี่น้อง วางเป็ดวางไก่จักสิวางจังไหน
เอามาบ่ได้เนาะคันบ่ใส่ใส่เด็กเนาะ
อืม แวะเติมน้ำมันให้เด้อ มาแต่ไส จู้ อีกใบครับรถพี่น้อง ไปเอาเป็ด
ไปเนาะให้พี่น้อง ถ้าอย่างว่าออกทางถนนเพื่อทำอิฐ
ครั้งแรกของปีใหม่ดีครับรถออกซาเล้งออกทางถนน
แม่นเนาะ แต่ว่าเขากับสีคอยขี่นะบ่ประมาทคอยขี่เนาะ
เออ เอาค่อยขับไปเนาะพี่น้องมันได้อยู่ดอกบ้านเฮารถบ่หลาย บ่คืออยู่ไทยอยู่ไทยน่ะรถหลายเนาะอยู่ไทย อ๋อ ยามมื้อแลงพี่น้อง ยามแลงเนาะ เลือกฟ้าให้เนี่ยปี อันนี้เฮาขี่รถมาไกลสิฮอดแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็มาแวะซื้อติ๊บข้าวซื้อติ๊บข้าวแล้วก็ซื้อหวด
หวดน้ำ
ดองเปียง
ตัวได้ก็ได้เนาะ
เออเอาตัวใดนี่พี่น้อง อ่าข่อยซื้ออ้าวบ่ได้เดี๋ยวซื้อแนวไหนนี่แนวหนึ่งข้าวเหนียวใหม่เนาะเพราะว่าหวดแบบบ่ต้องซีกข่อยเห็นอยู่เรือนแม่ย่าเนาะแม่ย่าเราเราเราหนึ่งจะสี่หั้นนะมันคักดีมันก็สุกดีแล้วพี่น้องหนึ่งที่เดียว
หวด แม่น
นี่งบจังสิหนึ่งที่เดียวเราก็บ่ได้ซีกหั้นนะสบายดี
ใส่
แม่นแม่นบ่ได้คิดมันมันหนึ่งสบายอัน
แล้วก็ ซื้อแนวค้างไก่เนาะเอาไก่ใส่นี่
อะไรก่อน
บ่ฮู้ว่าเป็ดนะสิรอดออกบ่จัก
อันนี้หันหาพระ
หัวซื้อตั้งหากค้าคือซื้อตั้งหากบ่
แม่นแม่น แม่น
โอ้
แม่อันนี้เท่าไหรแม่
อันนี้เป็นร้านขายหวดเนาะพี่น้องขายหวดขายติ๊บข้าวขายเครื่องใช้
เจ็ดพัน
เจ็ดพันตัวนี้ด้วยค่ะ
หอย เครื่องไก่หั้นนะพี่น้อง
โอ้
ของหอยเท่าไหร่
รวมเบิดเท่าไหร่นี่
รวม
อันนี้ตั้งหากวะนี่
ตั้งหากกันว่าเจ็ด
แม่น
บอกแล้วว่าสิแถมกัน
พัน
แถมบ่ได้เอ้ย
บ่
แม่นต้องซื้อมาต่างหาก
หรือว่าแนวแถมเนาะคุกก็หัว
เออแล้วว่าคู่กับผัวได้มันสิบ่แม่นราคาต่าง
บ่
เอาอันใหญ่ซะ
เออเอาอันใหญ่นะเอาอันใหญ่บ่เอาอันน้อยเด้อเผื่อหนึ่งเขาเฮาหลาย
เพื่อมันเขามันได้เนาะ
เออซื้อแนวค้างเป็ดนำพี่น้องเอาเอาเป็ดเมื่อ
เอาตัวนี้แหละตัวเธอ
แล้วก็ติ๊บข้าวติ๊บข้าวเฮามันมันมันอันนี้แหละเนาะข้อยตั้งใจสิซื้อแต่เฮิงในติ๊บข้าวหั้นมันเริ่มคู่ได้อยู่เรือนหั้นก็ได้ติ๊บข้าวติ๊บข้าวใหญ่
เจ็ดสิบ
เดี๋ยวเราสิขึ้นราคาไว้ให้เด้อพี่น้องในคลิปว่าอันเท่าใดอันละจักบาทเป็นเงินไทย
ตัวนี้ สามสิบสามสิบห้า ร้อยกว่าบาท
อืม ประมาณร้อยกว่าบาท
ร้อยหนึ่งเนาะ
อืม
ร้อยนิดๆเนาะพ่อพี่น้อง
อืม
ที่ข่าวกับสาม
สามสิบห้าคือกัน
สามสิบห้ากับร้อย
ร้อยราคาร้อยร้อยร้อยกว่าเบิด
ร้อยประมาณร้อยสิบกว่าบาทถึงร้อยสามเนี่ยเนาะประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง
อืม อันนี้เห็นสี่สิบพันเนาะก็ร้อยกว่ากัน
โดย โดย
แม่นแล้วเนาะ
บริแสนหาสิบสองค่ะ
แม่น
แสนห้าสิบสอง
แสนห้าสิบสองบ่ได้รวมเครื่องติบเขาของขวัญได้บ่บ่บ่
อืมของปีใหม่ต่างหาก
ของขวัญต่างหากอันนี้
แล้วเราสิจ่ายเงินก่อนพี่น้องซื้อแล้วแล้วเนาะพี่น้องฮอดแล้วเนาะพี่น้องเออจอดไว้นี่แหละ อ่ามาหอดแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็เฮือนป่า เฮือนป่าเฮือนลูกเนาะ นั่นเด้ ใส่ได้เมื่อกี้ไปใส่ เป็ดไก่อยู่หนึ่งก็สิได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเพาะเป็ดเพาะไก่เลี้ยง
ออกน้ำทางบ่ได้แล้วไงวะ
อันนี้เฮาเริ่มสิเอาเป็ดเข้าแล้วเนาะพี่น้องเป็ดกับไก่ โอ้โหสิได้จักโต
เอาเอาหัวอาหารมาให้เนี่ยนี่ แม่นะ
นี่ก็ หายเนาะ โอ้ เข้าพร้อมกันเบิดจังสันโดนวะฮะ
เออ
สบายเฮ้ย
ว่านิสัย
แม่อะไรนี่ แม่กระตั้งในหลังมัน
นี่อย่างตัวนี้
ปิ๊บปิ๊บยังตัวหนึ่ง
เอาไก่หน่อยวะเนี่ย
หมอนี่อยากเฮเนี่ย
กระทงสิได้แต่ไก่น้อยเห็นแหละ สิได้แต่ไก่น้อยจะสีเนาะพี่น้อง เพราะว่าไก่ใหญ่มัน นี่ เขาได้ไปค้างไว้ได้เนาะไก่นี่เนาะ
ไก่พันก็เอาบ่
บ่ได้ไก่พันบ่ให้ได้ไก่พัน
บ่ไก่น้อยหะนะมันเขาสิได้ไปค้างอีกแล้วเหรอ
คู่คู่เธอ
เออกระค้างไปก่อน
ไก่ไก่เออเป็ดนี่นะ
แม่ซื้อกระซุ่มอีกแล้วบัดเมื่อนี่ เห็นปีใหม่เฮ็ดแนวอันนี้เนาะ
นี่ยังตัวหนึ่งตัวนี้มันอยากเฮเนี่ย
ขาน้อยโพดไปจักเลยวันเลย
ของมันมาเนี่ย
ว่าเอาไว้ทางนอกเป็นยังว่าห้าตอกมัดมัดเอา
ข้างนอกเอาบ่
เนาะ สอดมัดมัดทีละเล็กทีละน้อยเห็นนะ ในทางรุมเฮาจังห้องเอาเออเฮาเฮาห้องต่างเทิงเอา
มันจังสิบ่
เออเออ
เนาะ
ทางรุมเฮาเอาแนวห้องเอา
อันนี้ของลุงก็ได้คือกันเด้
เออ เดี๋ยวเฮาสิแปลงอันนี้ก็เนาะพี่น้อง อันนี้เฮาเอาเตรียมเอาไก่ขึ้นเนาะพี่น้องจัก จักพักหนึ่งก็สิมื้อเนาะ แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่ง สวน เศรษฐกิจพอเพียงเนาะเว้าถึงกับเศรษฐกิจพอเพียง โอ้ยบักหมี่ อุ้ยอ่อนซ้อนเฮ้ย เพื่อนเมื่อกี้ มีคอไก่ นี่พี่น้อง คันว่าเฮาสิเลี้ยงไก่แบบนี้เฮาก็ต้องทุนหลายเนาะพี่น้อง
ลงทุนร้ายได้เลยเสียไก่
นี่ของเมื่อกี้อู้ ขี้ไก่อี เป็นตาอยากได้อี
ทำสิเอาหุ่น
เอาไปใช้นี่
ฮะ
เดี๋ยวไปใช้ขี้ไก่นี่
ใส่ผักใส่หญ้าแท้ดิเนี่ย
บ่
เออนี่ก็ใส่ต้นใหม่อีลุ่ม
บ่เดี๋ยวว่าบ่มีแนวใส่
มีเรียกไข่เป็นของ เอาเก็บทองไว้
คันบ่มีแนวใส่นี่สิหอบ
ในกระทังกัน
โอ้อันนี้พี่น้องมาเบิ่งไก่
เก็บแก ใช่
เออมือหนึ่งวะนี่
เออ เศร้าปลายหน่วย
มือละเศร้าปลายหน่วยวะ
อืม
เออเฮาก็ได้ยอดมือละสามสิบสี่สิบพันได้เนาะ หน่วยละพันหาต่อ
อืมเออพันปลาย
เออหน่วยละพันปลาย
ตัวไหนตัวไหนเสือมัน
มันก็ได้มือละ
เสือมันไปผัก
ร้อยสองร้อยบาทผู้ได้พี่น้องเก็บแต่ละมือ
มีไข่เสือ
ถ้าว่ามันใครดูดูก็ได้หลายกว่านั้น ถ้ามันใครดูดูเฮาหลายหลายกว่านี้เด้อเนาะ
ช่วงมึงนึงเนี่ยมันมันไข่มันมันมันหนาวมึงนึงเนี่ยมันเลย
บ่ เอออันนี้น้ำ สบายเฮ้ย อยากได้อยู่รอกกระตุงน้ำแนวนี้ มีขายอยู่บ่อยู่หานฮะ
บ่โอ้ยน้ำทางนะบ่อึดหรอกข้าจะกะหาจีน
แต่อยากได้
เออเดี๋ยว
ขี้ไก่เนาะเนาะเป็นตาสะอาด
เดี๋ยวเฮาสิตัดอันนั้นนำเนาะพี่น้อง ตัดงาปลาคาเก็บปลาคาแล้วก็เอาไก่เมื่อ
อะไรสิเตียด
ตัวได้สิติดคิดว่า เงาดุ้มๆผู้ใดตัวมันสิติด
บ่บ่บ่เหงาดมบ่
บ่ติดบ่กี้
เอาพอดีออนไลน์กับบ่ติดซ้ำขาย
ว่า
มานี่ที่สนะ
ออนโพดกับบ่ติดแก่โพดกับบ่ติด
ตัดให้แน่ติสาร
ไหนวะนี่
ซ้ำพอดี
ตัดให้แน่
นี่นี่เออตอนนั้นก็ได้ตัดเอา
ตัวนี้บ่
บ่
โลดพี่เออ
เอาทำได้กัน
เฮาสิเอา กกผักค้าไปเอาที่ละลายให้มันได้ละลายต้น
อาซ้ำนี่จะกลับไปห้านห้านค่านี่ก็ได้
เออ ไปปลูกเงาะผักค้าอยู่บ้านนะมันอืดอืดพี่น้อง
อืม
อยากกินก็บ่ได้กิน
ทำนี่ได้บ่
เออ
ตัดได้บ่กัน
อืมอืม ส่วนนายซ้ำเป็นแล้วก็บ่เป็นเนาะของบ่ปีกปลูกจนใหญ่เติบแล้วก็บ่เป็น
ก็จะกลับแบบไปซ้ำใส่กระสอบใส่อันนั้นไว้ก่อนใส่กระโตกระทังไว้ก่อน
ใส่ถุงมือก็นี่นะ
แปลว่า เฮาจุ่มจุ่มให้มันโป่งหากค่ะบ่
เออก็จะตัวกระเด้งหากมันใส่อันนั้น
น้ำยาเร่งหาก
เออใส่เอ็มร้อยขวดหนึ่งกับกะปิกะปิเครื่องบวง
เอ็มดอยก็กะปิ
เออเขามีอยู่น้ำยาเร่งหากค่ะ
ใส่แต่นั้นเด้งไว้จักหานาทีสิบนาที
โอ้ ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็อันนี้เนาะ
แช่ไว้
เออ
ก็เอาลง
แม่นแหละสิสิแช่เบิดนี่
ก็ตัดออกให้มันโป่ง
นี่นี่ยอดนี่
อยู่พุ่นก็มี
เราสิเก็บยอดแล้วก็ใบเนาะพี่น้องใบอันน่ะใบผักหยูดเมื่อ เดี๋ยวเราสิเอาไก่ขึ้นแล้วก็เมื่อเลยเนาะพี่น้อง
มาว่าเสียเที่ยว
เออต้องหอบ
มียังเอาเวิร์ด มียังเอาเวิร์ด
<laughs> อิหยังหอบเบิด <laughs> อยู่บ้านเบากี้นี่สิมี ผักสิมีผักสวนครัวนี่ครบเนาะพี่น้อง
ก็เราใหม่ก็มีเนาะกัน
เออก็หน่อไม้ยังมีเบิดบักโพงบักพร้าวมีเบิด
นับตั้งแต่พักกระโดน
ถือว่าเป็นแบบว่าขั้นมันเป็นหมู่บ้านหนึ่งกับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ก็พอดีมีครบพะนะ สะดวกสบาย แล้วสิเก็บแล้วก็เอาไก่ขึ้นขึ้นรถแล้วก็เมื่อเลยเนาะ
ถึงเวลา
ถึงเวลาจ่ายเงินเนาะพี่น้องแล้วเราสิ
จ่ายเงิน
เอาไก่เมื่อ
สี่แสนสิบห้า
แถมแถมตัวนี้
สี่แสนสี่แสนสิบห้าพัน
พัน
ได้ตัวเดียวก็รอ
สิแถม
ตัวนี้บ่ได้แล้วตัวนี้
บ่หรือว่าสิแถม
เออ
อยากได้ตัวเดียวก็รอ
ตัวเดียวนี่หาสิพันนี่ตัวเดียว
ป้าทุแพงเลยเนาะ
ซ้ำนี่ฮะ
สี่แสน
ที่เอาซื้อตัวแปดสิบตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่แปดสิบพันแน่นี่ตัวหนึ่ง
อ่ะ
สี่แสนสิบห้าเนาะ
สี่แสนเท่าไหร่
สี่แสนสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิขึ้นราคาให้พี่น้องอันนั้นเนาะ
ยอดอันนี้คือ
เอาบอกข้าวแล้ว
พี่น้องในคลิปว่าไก่ราคาเท่าไหร่
อันนี้มาให้เรา
เดี๋ยวเราสิเอาเมื่อแล้วเนาะพี่น้องขึ้นกระทางเมื่อกับปีใหม่สองคน
อุ้ย
เจ๊แถมบักข้าว
โอ้ย กระโดดออกวะค่ะ
โดดเลย
บ่ <laughs> นึกว่ากระโดดออก
คุ้มเลยนะนี่ราคานี่ตั้งอยากให้ได้นี่ฮะ
บ่ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเนาะอันนี้ก็เป็นอ้ายเขาเองเนาะพี่น้องก็สิได้ราคาบ่แพงหั้นนะเพราะว่าอ้ายน้องเนาะ
<laughs> เลี้ยงมานี่เกือบสองเดือนละเป็ดเป็ดไข่
มันก็รอดตายเลยเนาะพี่น้อง
หลอดตายเหลือตายแล้วนี่
คันเอ่อคันว่านี่หันมันก็เกือบรอดตาย
ทำเย็ดหันประมาณสิบกว่าโต อืม
เหลือแต่มีแต่หาเนาะคันเฮาอันนี้หัน
แม่นรอดตายได้แหละบ่ตายได้แหละบ่ป่วยว่าหยังดอก
ยัน บ่
เพราะว่าวัคซีนก็ให้ครบเบิดละให้เบิดละ
บ่ เออ
วัคซีนหลอดลมอักเสบอิหยังนี่แหละพวกมันมักเป็น
บ่
เหลือแต่พวกอาฮิบะพวกผีดาดก็คือไก่ตายห่า
โอ้
ตัวนั้นแหละ
อันนี้ก็อยากได้ตัวนั้นเด้อ
คันมายามฝนแบบมันสิไอมันสิหยังบ่มีดอกหยอดเบิดอะ
บ่
หยอดหยอดวัคซีนเบิดอะ
หยอดจากไหนเลย
หยอดใส่ตามันใส่หูมันใส่ปาก
ตัวจับหยอดไปสิโตนี่วะ
อ่ะจับหยอดหยอดหยอดใส่
ป้าคือเก่ง <laughs> อยู่บ้านนะเลี้ยงไก่ตามธรรมชาติได้พี่น้องบ่ได้สนว่ามันสิเป็นจั่งใด
แต่ว่าหยอดมันก็ตายเบิดแล้วแหละ
บ่เฉพาะไก่อยู่บ้านเรามีแต่ตายเลยพี่น้อง
นี่ว่าไก่เฮามันบ่ได้มันบ่ได้ตายได้ไก่เฮา
เราบ่ค่อยได้ดูแล เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ไก่ได้เป็ดเนาะไก่ก็สิบกว่าโตเป็ดก็สิบกว่าเนาะแม่นบ่
เป็ดมันหลายกว่าไก่ไก่หั้นสิบสี่
เออเป็ดหั้นหลายกว่าไก่ นี่เครื่องเราสิเอาเมื่อเนาะพี่น้องโอ้ไว้บ่ขี้หูดพี่น้องเราสิไปปัก ไปปักปลูกเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่
แต่ว่ามันสิเป็นอยู่บ่ ลองเบิ่งเนาะให้พี่น้อง
ป่าเราตัดให้ <laughs> ตัดให้ได้ให้ดี
มันบ่ใช่กระสอบประมาณที่
บ่มีแนวมัดบ่ทันได้เอาเสือกมาซ้ำเออแม่อยู่มัดเนาะมัดมันสิอันนี้อยู่สิอยู่อยู่เนาะเออเดี๋ยวเราสิเตรียมเมื่อเนาะพี่น้องจนค่ำ
สมใจ สมใจอย่าวัดเด้อตัวนี้
<laughs>
นี่
มะพร้าวน้ำอีกพี่น้อง
มีมะพร้าวผักขามาบ่มีลูก
ผักกาครบเบิดเป็ดอีกหัวอาหารแน่เนาะซื้อหัวอาหารมาแล้วก็เดี๋ยวสิไปซื้อแบซื้อปูนขาวอีกไป โอ้จนมืดอ่ะ มาหอดจนมืดจนค่ำพี่น้องเอ้ย
หอดนะคะ
หอดนะก็หอดนะคะแล้วนี่ว่าท่านหอดเถื่อน
บ่ทันหอดบ่เอื้อน
โอ้
เป็ดไก่เนาะ
ของ
เหี่ยๆเหี่ยอยู่
<laughs> อาจจะเห็นหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาอันนั้น ให้บ๊อบบี้มาขามเอาเนาะ เออบ่แม่นมาลัดเอาแล้วสิค้นของลงเหือนเนาะพี่น้อง จนค่ำเลย บ่คิดว่าสิค่ำปานนี้ เจอกันอยู่บ้าน มะขามมาปลูก
หาก็เอา คันไปก็เลยว่าหาจังซี่
<laughs> มาหอดแล้ว
สวัสดี สบายดีนะลูกสบายดีเออ
สบายดีลูก เอ อ
เอสบายดีเด้อ
ว่าจนค่ำจนมืดพี่น้อง
งามๆเด้อเด็กเด้อ
มาบีบไปเอา เอ้ยไอ้นิว เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิอัปเดตเป็ดไก่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาสิแยกไก่ข้างใส่กระสุ่มเอาก่อน มื้อหน้าจัง เป็ดน่าสิเอาใส่คอกไก่อยู่คอกอีกเอามาใส่กระสุ่ม ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะ
ขอบใจ
ไปแต่เว้นจนค่ำจนมืด
เอาขอบใจนะลูกขอบใจนะ เออขอบใจได้ๆขอบคุณได้
เออ
เสียงของน้อยๆนี่
ๆ
<laughs> แล้วก็ บ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายนะ
เออ
เออ
เอามาใส่กระดูกก่อน